อ๋อ
ที่ไปขอคุณเมย์แต่งงานเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
เฮ้ย จำหน้าไม่ได้เลย
จริงเหรอ คนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกันเมื่อก่อนฉายาโจ้เฟอร์รารี่เขาขับรถเฟอร์รารี่
เออใช่ อ๋อ
นะคะ เขาขับรถเฟอร์รารี่เขาเปลี่ยนรถบ่อยมากจริงๆอ่ะแฟนเขาจริงๆอ่ะคือทำเหมือนเต็นท์รถอยู่ในวงการไฮโซเหมือนกันนะคะรถนำเข้าแล้วนี่ค่ะ
อืม
ขอแต่งงานแล้วสุดท้ายไม่ได้แต่งงานกันคุณเมย์ไม่ได้ตกลงนะคะแล้วมีประเด็นมาต่อเนื่องสุดท้ายทั้งคู่เลิกกันแต่เลิกกันแบบไม่ดี จบกันแบบไม่โอเคเลยนะคะนี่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 
เขาก็เขาก็เหมือนแบบ เสียงเขาดูเหวี่ยงอะไรเงี้ยเราก็ เฮ้ยเราอยู่กับแจ็คเธอมีอะไรหรออะไรเงี้ยก็ก็ ก็ขอคุยกับแจ็คขอคุยกับเป้ยก็ให้คุยนะคะก็ก็ก็ถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่โทรมาถามว่าเราอยู่ไหนแล้วก็บอกอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาได้ทำมาไว้ก็คือเขาไปแบบให้คนมาตาม snap รูปเราเต็มไปหมดเลยส่งมาให้เราดูว่าเขาตามเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วแล้วพอเราเห็นเราก็ตกใจ ตกใจแล้วเราก็โกรธมากเราก็เลยโทรกลับไปว่า ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้นี่เธอเอาแบบลูกน้อง มาตามเราใช่ไหม คนที่ถ่ายเซลฟี่คนนี้คือลูกน้องใช่ไหมเป็นตำรวจใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็หัวเราะค่ะเขาหัวเราะแบบกวนกวนมากๆแล้วก็หัวเราะก็บอกบ้าตำรวจจะไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอกเนี่ยคือพนักงานโรงแรม ยอมรับว่าเมย์ก็กลัวเหมือนกันคือจากรูปที่ดูแล้วมันไม่ปกติอ่ะนี่คือถ้าเมย์นี่เมย์ไปกับผู้จัดการที่เป็นเกย์ถ้าไม่ไปกับผู้ชายจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมายิงเมย์หรือเปล่าเมย์ก็กลัว